ขอขอเอามานั่งนอกคราวหนึ่ง <laughs> เพราะว่าเขาไปแบบซ่าๆค่อยๆไปเนาะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะนั่งหม้องใดก็ได้ในรถ <laughs> เอ่อก็คาดหมายว่าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะฮอดจุดหมายปลายทาง ตอนนี้เรากำลังพยายามลงมาจากภูพันแปดร้อยลงไปสู่สายน้ำฮุนก็ต้องไปวัดกันทีนึงว่าเส้นทางเขาจะไปนี่มันสิยากง่ายขนาดใด แต่ก็คือสิบ่เกินบ่เกินคาดหมาย นั่นก็คือยากบ่มีง่ายสำหรับ Joe ADVENTURE <laughs> เอ่อทุกๆสายน้ำที่ข้าพเจ้าเดินทางไปก็สิมีความยากง่ายแตกต่างกันเนาะบางหม่องรถก็ไปฮอด อย่างเช่นเอ่อเมืองไซจำพร อันนี้รถไปฮอด <laughs> ก็ฮอดซ้ำสิฮอดนั่นแหละ <laughs> และอีกจุดหนึ่งนั่นคือสายน้ำเทินจากบ้านวังจ้างขึ้นเหนือ อันนี้รถไปบ่ฮอด <laughs> ต้องขี่เรือเนาะเข้าหมาย แล้วก็อีกจุดนี้เนาะเป็นอีกจุดหนึ่งรถธรรมดาบ่สามารถมาได้ ต้องเป็นยีนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจึงมาได้ แต่ก็สิไปฮอดน้ำบ่หรือบ่นั่นเนาะเอามาลุ้นกัน แต่ตอนนี้กำลังลงภู อากาศข้างนอกเนี่ยเย็นดีหลายสบายเลย เมื่อคืนนี่เนาะอากาศ อุณหภูมิ ต่ำกว่า สิบห้าองศาหนาว <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ สิบเก้าองศา <laughs> สุดยอด กับอากาศ ทุกหม่องที่ข้าพเจ้าไปก็สิมีสภาพภูมิประเทศมีความแตกต่างกัน สภาพอากาศก็แตกต่างกัน อ่าอย่างไซจำพรนี่ก็สิมีฮ้อนมีหนาว อบอุ่นเนาะสับเปลี่ยนกันไป อ่าสายน้ำเทินก็เช่นเดียวกัน ก็สิบ่หนาวหลาย แต่ว่าหม่องนี่ หนึ่งพันแปดร้อย สูงจากน้ำทะเลนี่หนาวตลอดเบิดปีสภาพเป็นแบบนี้ตลอดเลยเพิ่นว่า แล้วก็สายน้ำนี่ก็เป็นสายน้ำที่มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยลัก กั้น ชายแดนระหว่างสปปลาวของเรากับสสเวียดนาม ที่หลักหมาย สี่สิบเก้า นั่นคือเป็นข้อมูลในเบื้องต้นที่มันให้มา แต่ว่าสภาพ หนทาง ก็อย่างที่เห็นนี่แหละไปเบิ่งนำกัน <laughs> ทางเจือน ไปไปเบิ่งกัน ว่ามันเจือน ขนาดใดรถไปได้บ่ บ่ว่าติ ระดับยิน หนึ่งสามหนึ่งสิไปบ่ได้
บ่ฟ้าบ่ฟ้าบ่ตัดไปไปอย่าไปข้างหน้าไหมไปทางหน้าพุ่นไหมมือนึง
โอ้ขุม
เอาเสียเอะไปขวาหน่อยนึงเด้อ
มันบ่เป็นเป็น มันบ่เป็นโกนลงไปวะ
บ่เป็นหยังเหยียบ เหยียบเข้าไปในได้
ต้องต้องต้อง
ไหนไหลบ่ได้เด้อไหนไหล บ่เหยียบอันน่ะ
ยืนไว้เด้อยืนไว้มองนี่ก็เป็นขุมด้วยนี่ นี่นี่ นั่นแหละ เดี๋ยวเสียวบังคับก็ได้เสียวเด้ออันนี้เหยียบบ่ได้เด้อมองนี่เด้อนี่นี่
นี่แหละเหยียบเลย
อ่าปักให้เราเนี่ยปักปักปักไว้เนี่ยเอาไม้เอาไม้มาวางไว้ นี่เอาไม้มาวางไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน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  โอเคตรงเลยเด้อตรงเลยเด้อมาซื้อเลยเอาถอยออกไป เอาซื้อเลยซื้อเลย อ่าพุ่งเลยซื้อเลยเด้อ มาซื้อมาซื้อมา ไป อ่ามันต้องแนวนี้มันยังแมน ขับรถเย็นละใจปลาซิวว่าได้เลย เออ ขับรถเย็นมันต้องใจประเครื่องได้จังแมนนี่นะ เออเห็นป่ะ ครับ ขับรถเย็นเนี่ยใจปลาซิวบ่ได้ขับรถเย็นต้องใจปลาเครื่องเด้อ <laughs> อ่าเดินทางต่อเดินทางต่อ โอ้ยวงคนจอดได้ขึ้นกับโพดที่บ่ ใครแน่ใครแน่ใครแน่ ใครแน่ใครแน่ บ่ใครบ่ขึ้นได้นี่ บ่ใครขึ้นบ่ได้ไอ้นี่ <laughs> เออ
ให้หมูป่ามาทุบนี่ได้ยังไง
หมูป่าวะ อ๋อ
ทุบกันเลย
อ่ะเดินทางต่อ
หมูป่าเลยซะเนาะ
เออ
กว้างไปแล้วทางทางกว้างจัง
โอ้หมูป่าปันไฟตู้
เรื่องไปตู้เลย
<laughs> เล่นไฟตู้กันวะ พอปัญหาอีกแล้วจะเอาเลยวะ ฮะเอาตอนนี้ออกก่อนบ่ จัด <laughs> เรียบร้อย บอกอะไรดิ การเดินทางก็สิประมาณนี้แหละ บ่มีอันใดง่ายจักอย่าง ก็พ้อปัญหาเรื่อยๆแต่ว่าเราก็พยายามแก้ไขไป เพื่อที่จะให้มันฮอดจุดหมาย ให้ได้ไวที่สุด โอ้ แต่ว่าตัวทางหน้านี่ยากเด้อ ทางหลังอาจจะได้ทางหน้านี่ <laughs> อาจจะมีการซ่อมกันหน่อยนึง เรียบร้อยกับการเอาไม้ออกจากนี้เดินทางต่อ <laughs> นี่ไอเลี้ยงไอเลี้ยง เตรียมเครื่องแล้วเอาปีกล้วยแล้ว ปีกล้วยให้จะได้กินแซ่บปีกล้วยนี่ ฮะ
ชอบกินแซ่บๆเฮ็ดซาปลาให้หยัง ลาบให้หยัง
เฮ็ด อ๋อไปใส่ลาบ
อืม แม่ปี
<laughs> เอาเอาเอาแซ่บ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 ซะนะ
เขาเห็นแต่สักข้างหน้า
<laughs> เออ อ่านข้าวบัด เอา อ้าวเดินหน้าไม่ได้ก็ถอยหลังก่อน โอ้โห ไอ้ นี่แหละเป็นอย่างจึงเป็นยีน มา ลงมาเลย ไป กสิพ่อ ปัญหาแนวนี้ไปตลอดทาง เพราะฉะนั้นบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังแปดลัก จังใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งแต่นี่บ่แม่นละ <laughs> สองชั่วโมง <laughs> เพราะว่าการเดินทางของเราก็ถือว่าเป็นครั้งทำอิฐ แล้วก็ของเราเองแล้วก็ของทีมงานนำอีกที่ผ่านมาก็มีแต่ข้อมูลจากพ่อแม่ประชาชน แล้วก็อ้ายน้องทหารที่เพิ่นปกปักรักษา อยู่ในของเขตแห่งนี้ แต่ว่าสภาพนักท่องเที่ยวบ่ ประชาชนที่มาจากต่างแขวงหรือว่ามาจากในแขวงเอง ก็น้อยนักน้อยหนาก็มาบ่ฮอด <laughs> ไปวัดดวงกัน <laughs> มันยังมันยัง ฮะมันยังอีก กระหอกโอ้ยกระหอกก็ปล่อยมันกระหอกอยู่หั่นแหละ อ่า
ขึ้นบนแล้วมา อ๋อ
อ่าเปิดแล้วเปิดแล้วไปเดินทางต่อบัดนี้ รู้สึกว่าหมองนี่สิยากกว่าทุกจุด เอาหยัง
เอาผ้ากัน
เอาผ้า <laughs> สามจุดที่ผ่านมาจุดนี้ คาดว่าเป็นจุดที่ยากที่สุด ที่เห็นมาเพราะว่ามันมี
ตัวนี้ลงใหม่
ต้นไม้ล้มทับทางหลายต้น
ข้างหน้าอีกต้นหนึ่งทั้งหมด
โอ้
ที่ลงอีก
ทางหน้าก็มีท่านผู้ชม
อืม
<laughs> อ่าไปชมกัน
เอาเรียงกันที่ไปนี่อยู่นี่อีกต้นหนึ่งเนี่ย
โอ้ รอดบ่ได้เห็นบ่ รอดบ่ได้เว้นบ่ได้ ต้องเอาออก
เอาชีวิตครับได้เดี๋ยวมันโบนั่น
อืม
ตัวนี้กับตัวนั้น ลงมาเมื่อเดือนสี่นี่
เอายังมีทั้งหน้าอีก
เออ
หันก็เว้นบ่ได้คือกัน
บ่ได้ตัวนั้นแคบกว่าตัวนี้
โอ้โธ่เอาให้อีกชั่วโมงหนึ่งซะ
เออ
สงสัยสิได้กินข้าวสวยแถวนี้แล้วมื้อนี้นะ
ตรงนี้ไปสองกิโลฮอดน้ำหุ่นเลย
ฮอดมองจุดหมายเขาจะจะพัก
เขาสิเออเอาจะเหือลง
อืม อีกสองลัก อีกสองลักตอนนี้สิบเอ็ดโมง อืม
เสียโมงแล้ววะ
สิบเอ็ดโมงเลยเด้
ฮอดหุ่นเลย
<laughs> ก็สิประมาณนั่นแหละ อ่า เดี๋ยว ขอเวลาเคลียร์นี่อีกชั่วโมงหนึ่งก่อน การเดินทางของ Joe ADVENTURE นี่บ่มีอันไหนง่ายจักเทื่อ เอางัดงัดงัด แสดงว่าพวกเจ้าเนี่ยบ่เคยตัดไม้นี่นะ
อาสาสมัครมานะผมนี่ ตัดร่วมตัด
<laughs> เหมือนมืออาชีพได้นี่
ตัดร่วมตัดร่วมเลยระวังมือเด้อระวังมือเด้อเด้อฟันมือเด้อ
อะไร เคยตัดแต่อันอื่นมาสั่นละ
ตัดกวางนิดนึงดู บะเอากวางแล้วนะ
การเดินทางในจุดนี้ก็เกิดความซักซ่าหลายพอสมควร ตั้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้ชั่วโมงหนึ่งก็ตัดได้สองจุด ยังเหลือจุดที่สาม จุดที่สามนี่โอ้ท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็บ่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแน่นอนพวกนี้นะ <laughs> ในจุดนี้ก็คิดว่าบ่น่าจะต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงก็เป็นธรรมดาของการเดินทางที่เป็นการบุกเบิก เส้นทางใหม่กับสิพ่อแบบนี้แหละ
หน้าโลกเราจะลงได้มันที่เป็นหัวทางกับ
เดินทางคนแหล้ว ต้องข้ามห้วยนี่วะ
นี่ได้น้ำหุ่นนะ
ฮอดแล้ววะนี่เนี่ย
เออ
โอ้
น้ำหุ่นแล้วนี่เลย
น้ำหุ่นแล้ววะนี่เนี่ย
เออเฉพาะน้ำหุ่นยังแต่
โอ้ ฮอดแล้วน้ำหุ่นว่าซั่นอ๋อไปเบิ่งก่อนดู ไปได้วะทางนั้นน่ะ
เอารถโลไปโลมาไหม
โอ้ยฮอดแล้วว่าซั่น แม่นบ่น้อน้ำหุ่นนี่นะ เอาเอาเอา ไปเบิ่งไปเบิ่งกัน การเดินทาง บ่มีอันใดง่ายจักเทื่อ เอา ตอนทำอิฐ แปดลักวันหนึ่งชั่วโมงนี่ซัดเข้าไปสามชั่วโมง <laughs> สุดยอด <laughs>
กลับดินเลยได้เลยที่เต้าเขานั่นขึ้นมานี่ได้แล้วโบยาน แล้วว่าเอาลงถึงเลย เอารถไปจอดไว้ดอนแล้วนะ แป้งก็ลงได้แต่ว่าหัน เดี๋ยวนี้ดีแต่ว่าขึ้น
จากนี้เราก็สิเอาเรือลงจากรถ จากนั้นก็สิจัดแจงเรื่องอาหารการกินมื้อสวยก่อนจะออกเดินทางเพราะว่าเราสิ ขึ้นไปเนาะยอดน้ำหุ่นซะก่อนเป็นการทวนกระแสน้ำขึ้นเมือ เอ่อเบิ่งว่าเรือไปฮอดไสฮอดหม้องใดเราก็สินอนหม้องหั้นแหละมื้อแลง <laughs> แต่ตอนนี้เอาเรือลงจากรถซะก่อน <laughs> มาลงมา ค่อยๆเติมมา โอ้ โอ้ อืม อืม ขนาดยื่นนี่นี่ ขนาดยื่นนี่นี่ เอา ไปเบิ่งก่อนดูขนาดยื่นนี่นี่ มาจังได้
ห้องแล้ว
ไปเข่า ไปเข่าซ้ายหลายโพดเว้ย
เออ
โอ้ ดังเลย อ่า เออไปเข่าซ้ายหลายโพด อ้าวอ้าวบ่เป็นหยังโคตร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 
มาแก้กลับตั้งกลับมาที่ไปไว้เขาได้เทิงกว่านะ แล้วตัวไปยังลงลงใต้นะ คนคนนี้ โอ้เมื่อกี้เจ้าลงมาข้างมาข้างขึ้นมาดีจับจับมาแล้วโอ้ ข้างมามันหู้มาเลยโอ้
สุดท้ายก็ต้องวิน อ่ากำลังแก้เสื้อกาบ
ครับก็มีนะเดี๋ยวถึงว่าผม
ระวังมือเด้ออ้าวไปแล้ว
สี่ดิ
ไป โอ้บ่เหลือตัวนี้นะ เดินบ่นี่ วินนี่วินเผาเด้อสิบอกให้ เดิน มา อยู่บ่บาดนี้ เบิ่งดูล่ะบ่แม่นมันตกขอบแล้วบ่วินนะ สายเตยสายเตย เอาเติมมา
เราหาวิธีขึ้นได้ ขึ้นขึ้นตรงนี้เลยบ่ได้นะครับ ขึ้นหัวบ่ได้ล่ะ หรือว่าเอาตัวลงไปก่อนนั้นเลย เดี๋ยวนี้หาวิธีจะเอาให้มันลงนี่นะสิเลย ที่เอาลงนี่นะมันลงได้นะ เอามีด้วยหัวแล้วก็
บ่ง่าย อย่างที่เห็นนี่แหละ สรุปตอนนี้ก็คือ จอดไว้นี้เอาเหือลงเอาเครื่องลง หากินข้าว <laughs>